แมทธิวลิเดียควงคู่แจงดราม่าโดนวิจารณ์พาดพิงคอดีนแฟนเก่าของสาวพลอยเชอร์มานค่ะ กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอย่างจริงจังหลังคู่รักแมทธิวดีนและลิเดียนะคะออกมาพูดถึงความสัมพันธ์อย่างเพื่อนซี้พลอยเชอร์มานค่ะกับอดีตคนรักคอดีนในตอนที่ยังคบหากันโดยในเรื่องนี้นะคะก็นอกจากจะไม่พอใจที่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของคนอื่นแล้วชาวเน็ตบางรายยังไม่โอเคที่มีการพูดคล้ายจะบอกว่าการที่เพศเดียวกันมีความรักจะไม่ยืนยาวไม่มั่นคงเหมือนคู่ชายกับหญิงเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดลิเดียแมทธิวควงคู่กันมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับคอดีนแต่อย่างใดค่ะได้บอกว่าเรากับคอดีนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเราโอเคกันมากการถ่ายรายการทุกคนเนี่ยต้องเซ็นสัญญาว่าจะมาร่วมในรายการนี้จริงๆต้องบอกว่าคอดีนเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการเราเหมือนกันนะถ้าไปดูรายการตั้งแต่ตอน 1-8 เขาก็มาถ่ายกับเราแต่ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาจริงๆที่กล้องเนี่ยได้เก็บช่วงชีวิตต่างๆของแต่ละคนพร้อมหน้าพร้อมตาหรือแยกกันคือไม่ได้คุยนอกรอบแต่จริงๆเขาก็รับรู้ว่ามีการถ่ายทำรายการเพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วมันเป็นเรื่องราวชีวิตจริงๆด้านแมทธิวก็เผยว่าสิ่งที่ถามพลอยก็เป็นเรื่องปกติที่ถามเพื่อนนะก็ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างจริงจังกับตรงนี้แค่ไหนอนาคตเป็นอย่างไรก็ถามด้วยความอยากรู้และเป็นห่วงเพราะเป็นเพื่อนที่สนิทกับเรามากส่วนที่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของพลอยและคอดีนแมทธิวชี้แจงว่าก็ไม่ได้ย้ำก็แค่ถามเฉยๆถามด้วยความเป็นห่วงคือพลอยเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเหมือนที่เราจะถามเพื่อนสักคนขณะลิเดียเองเผยเพิ่มเติมค่ะว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์เวลาเขาคบใครก็ถามว่าเป็นยังไงคิดว่ามีอนาคตไหมแฮปปี้ไหมก็เป็นการถามเพื่อให้มีการอัปเดตอยากมีลูกไหมอยากแต่งงานไหมเราก็คุยกันมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเราผ่านช่วงชีวิตกับเขาเนี่ยมาหลายปีเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทั้งคู่เปิดใจนั่นเองละค่ะ